ลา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 
Chaya ยังวนเวียนอยู่กับแอปเปิลนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเด็ดแอปเปิลกันค่ะ แล้วก็พาเพื่อนๆชมต้นแอปเปิลที่อายุเกินครึ่งร้อยเนาะ
ลาลาแอปเปิลค่ะแอปเปิล
เดี๋ยวตามมากันค่ะ
พายุฟ้าฝนเขาก็จะร่วงหล่นแบบนี้ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ cherry apple เนาะลูกขาวขาว ตึมตึมตึม
อึบอึบอึบเอาลูกไหนดีเนาะลูกไหนดีเนาะ ดีไหมเอ่ย
ลาลาลา
อึบ นะคะบุบเลยเนาะ <laughs> สดจริงๆ
For me, I never get sick with apple.
อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะ
Yeah.
พอสุกแล้วก็จะอร่อยนุ่มละมุนลิ้นดีค่ะกำลังคุยกับคุณลุงทิม คุณลุงทิมบอกว่าเขากินลูกสีเขียวสีเขียวแล้วเขาจะท้องเสียค่ะ
กินลูก
ดูต้นนี้เขาจะร่วงหล่นเยอะกว่าค่ะ เขาสุกแล้วเนาะ เริ่มสุกแล้ว แต่ลูกสีเขียวๆแดงๆตรงนั้นยังอ่อนอยู่ค่ะ
They say green apple for the horse, right?
เอามาจิ้ม พริกจิ้ม เกลือกินแก้ง่วงได้สบายเลย แต่ตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้ค่ะ กินแก้ง่วง อร่อยนักแล เก็บกองไว้ค่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แบ่งนกหนูปูปีกแบ่งกระรอก
Apple tree.
และคูณอีกกับตัวนี้ ต้นแอปเปิลค่ะ ที่บ้านสวนคุณยายก็อายุเกินครึ่งร้อยเนาะ ก็มากกว่า 50 ปีค่ะ แต่ละต้น เพราะคุณยายท่านก็ปีนี้ก็ 98 แล้วค่ะ ท่านจำไม่ได้แน่ชัดว่า กี่ปี แต่ท่านบอกว่ามันมากกว่า 50 ปี ของคุณยายก็จะเป็นการตัดแต่งปลูกประดับตัดแต่งแบบสวยงามค่ะ ปีนี้ลูกยังไม่ดกเท่าไหร่ค่ะ
Apple tree ค่ะ Apple tree
อีกต้นก็ตัวนี้ต้นจะไม่สูงมากนัก
ต้นแอปเปิลเด้อค่ะเด้
มีทั้งหมดก็ 10 กว่าต้นค่ะ
อ
ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ